แต่อีกหนึ่งวงที่กำลังกันพูดถึงนี้นะครับเลื่อนมาแล้วรอบนึงแต่ล่าสุด confirm แล้วว่าจะมีการทัวร์คอนเสิร์ตที่แคนาดาและอเมริกาของวง MONSTA X ครับ สถานการณ์โควิด -19 ทั้งในแคนาดาและสหรัฐอเมริกาก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆแล้วเพราะเปอร์เซ็นต์ของประชาชนที่ได้รับการฉีดวัคซีนสูงขึ้นทุกวันส่งผลให้ MONSTA X ครับบอยกรุ๊ประดับแถวหน้าอีกวงของวงการเพลง K-POP ที่เคยยกเลิกการทัวร์คอนเสิร์ตในแคนาดาและสหรัฐอเมริกาไปในปี 2020 เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดอย่างหนักของโควิด -19 ในช่วงแรกได้ประกาศปรับตารางทัวร์คอนเสิร์ตใหม่ครับและได้ยืนยันแล้วว่าจะทัวร์คอนเสิร์ตทั้งใน 2 ประเทศในปี 2022 แน่นอน
ซึ่งก่อนหน้านี้ครับในเดือนมีนาคมที่ผ่านมาวง MONSTA X ครับเพิ่งจะประกาศเลื่อนการทัวร์คอนเสิร์ตในแคนาดาและสหรัฐอเมริกาเป็นครั้งที่ 2 ซึ่งตามกำหนดจะต้องมีการทัวร์คอนเสิร์ตในช่วงเดือนเมษายนและพฤษภาคมนี้ไปนะครับเนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 ในทั้ง2ประเทศยังไม่ดีมากพอที่จะทัวร์คอนเสิร์ตได้ครับ
ส่วนการปรับตารางทัวร์ครั้งใหม่นะครั้งนี้ครับทาง Starship Entertainment ก็ได้ประกาศว่าวง MONSTA X ก็จะเริ่มทัวร์ในแคนาดาและสหรัฐอเมริกาในเดือนมกราคมปี 2022 โดยจะเริ่มโชว์แรกนะครับในนิวยอร์กในวันที่ 29 มกราคม หลังจากนั้นก็จะเดินทางไปทัวร์คอนเสิร์ตที่เมืองโตรอนโตประเทศแคนาดาครับในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ ต่อจากนั้นก็จะเดินทางกลับมายังสหรัฐอเมริกาเพื่อทัวร์คอนเสิร์ตในชิคาโก ดีทรอยต์ณเมืองแฟร์แฟกซ์รัฐเวอร์จิเนียไปบอสตัน นิวเจอร์ซีย์แอตแลนตา ฟลอริดา แอริโซนาครับแล้วก็จะไปสิ้นสุดทัวร์แคนาดาและอเมริกาเนี่ยในลอสแองเจลิสครับในวันที่ 27 กุมภาพันธ์ ปี 2022 ครับ ถือว่าตอนนั้นก็ มาตรการนะรักษาความปลอดภัยและการระบาดเนี่ยก็น่าจะต้องเข้มงวดอยู่แหละ
อืม อืม
นะฮะแฟนๆรอคอยหน่อยนะครับ
ครับผม